สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Infinix S ห้า Pro มือถือกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลแบบ pop-up ขึ้นมา ไร้ติ่งไร้รอยบากและ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ในงบไม่เกิน ห้าพัน บาท ส่วนสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนที่จะซื้อรุ่นนี้จะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผมนายแฟม Let's go เปิดตัวอาจจะเงียบๆนิดนึงครับสำหรับ Infinix S ห้า Pro ครับเนื่องจากเป็นวิกฤตอยู่ในช่วงนี้นะครับแต่ว่าในรอบนี้นะครับ Infinix S ห้า Pro รุ่นนี้จัดเต็มมากๆในเรื่องของสเปคการดีไซน์นะครับและรูปลักษณ์ลักษณะหน้าจอเนี่ยโอ้โหคือสุดๆไปเลยแหละฮะเอาเป็นว่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันในเรื่องแรกนะครับกับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์โดยรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับหน้าจอที่จัดเต็มมากๆครับ หกจุดห้าสาม นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นหน้าจอที่ถือว่าใหญ่มากๆครับคือใหญ่แบบเต็มตามากนะฮะและด้วยความที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยตัวกล้องเป็นแบบ pop-up ขึ้นมาครับแน่นอนว่าเรื่องติ่งเรื่องรอยบากเนี่ยไม่มี ซึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่อยากจะเอาไปดูสื่อดูคอนเทนต์และที่สำคัญความดีงามที่รุ่นนี้ให้มาก็คือตัวความละเอียดเนี่ยก็ยังให้มาเป็น Full เอช ดี Plus ด้วยนะครับซึ่งถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับส่วนจอก็เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ปกตินั่นแหละครับส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกติอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตได้นะครับส่วน Bluetooth ก็เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับแจ็ครูฟัง สามจุดห้า มีมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ตัดทิ้ง ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยครับตัวนี้ก็เลือกใช้เป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับแล้วก็ระบบจดจำใบหน้า น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ราวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมครับถือว่าไม่ได้หนักมากนะแต่ก็ไม่ได้เบาด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการทำงานครับรุ่นนี้ก็แน่นอนครับพร้อมรันด้วย Android สิบ แน่นอนครอบทับด้วยกับตัว เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับเป็น ยู ไอ จากทาง Infinix แล้วก็ในเรื่องของ ซี พี ยู ครับตัวนี้ก็จัดเต็มครับกับ Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วน แรมจะอยู่ที่ สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก และสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้ด้วยครับ ข้ามมาดูในเรื่องของกล้องกันบ้างครับ โดยรุ่นนี้ครับในเรื่องกล้องหลังก็ดูแล้วก็ไม่เท่าไหร่มากครับ รู้สึกว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยเน้นกล้องหลังมาก แต่ในเรื่องกล้องหน้าเนี่ยจัดเต็มมากครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันก่อน รุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวครับ ตัว main หลักจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล บวกมากับเลนส์ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล และก็เลนส์ คิว วี จี เอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ที่เหมาะกับการเอาไว้ถ่ายในที่แสงน้อยๆนะครับ ตัวนี้จัดเต็มมากนะครับ แน่นอน Infinix เป็นแบรนด์ที่ให้เรื่องพวกนี้มาอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของการถ่ายวิดีโอตัวนี้ก็สามารถถ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้แน่นอนครับ เป็นแบบ pop-up ขึ้นมาครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ ซึ่งถือว่า โอ้โห จัดเต็มนะโอ้โหความละเอียดระดับนี้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากจะเอาไปถ่ายรูปเซลฟี่ ถ่ายรูปเซลฟี่ที่ต้องการละลายหลังเนียนๆ ตัวนี้ก็ถือว่าจัดเต็มมากและความละเอียดเนี่ย โอ้โห แน่นอนว่าให้มาสุดอยู่แล้วนะครับ และรูรับแสงตัวนี้อยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ และเรื่องสุดท้ายครับกับเรื่องของแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้มาพร้อมความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์นั่นเองครับ และนี่แหละครับคือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Infinix S ห้า Pro นะครับซึ่งในเรื่องของสเปคก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนในด้านของราคาอย่างที่เกริ่นไปว่ารุ่นนี้งบประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาทราคาจะอยู่ที่ราว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับและรุ่นนี้มีสีเราเลือกอยู่ทั้งหมดสามสีครับก็คือสีเขียวสีน้ำเงินนะครับและก็สีชมพูนิดๆจะออกแบบสีชมพูหน่อยๆม่วงๆนิดๆอะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปเลือกดูกันได้แต่สีเนี่ยสวยจริงนะครับแบบเออแอบคล้ายผ้าม่านเปิดอะไรแบบนี้สวยๆนะครับซึ่งถือว่าดีไซน์มาแบบดูล้ำมากแล้วก็ดูเกินงบประมาณมากๆครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดีไซน์มาสวยด้วยสเปคก็จัดเต็มไม่แพ้กับรุ่นอื่นเลยนะครับถ้าเป็นจุดเด่นๆก็แน่นอนหน้าจอใหญ่ไร้ติ่งไร้รอยบากบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะเอาไปดูสื่อดูคอนเทนต์นะในงบประมาณนี้ได้หน้าจอใหญ่ขนาดนี้ความละเอียด Full เอช ดี Plus ด้วยนะครับ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ จุดเด่นจากทาง Infinix อยู่แล้วนะครับส่วน ซี พี ยู ก็อาจจะไม่ได้เท่าไหร่ครับแต่ดูรวมๆแล้วเรื่องความเร็วก็ถือว่าน่าจะเหมาะกับการเล่นเกมอยู่พอสมควรแล้วก็เรื่องการใช้งานทั่วๆไปน่าจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนื่องจากเป็น MediaTek นั่นเองครับต้องบอกได้เลยว่านี่คือจุดเด่นเลยนะครับเอาเป็นว่าครับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับกับสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Infinix S ห้า Pro ครับคิดยังไงเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้ครับรักชอบรุ่นนี้นะครับชอบ Infinix ยังไงนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่อยากจะซื้อรุ่นนี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับให้ชอบฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วยแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า